วสวยมา ขอห้าตัวไม่อย่าบอกนะว่าห้าตัวอีกครั้ง ฟุกจัดเลยนะอุ้ยห้าตัว ห้าตัวจริง ห้าตัวจริง ห้าตัวอีกครั้ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย พี จี เกมแล้วอยู่ผมคนเก่าคนหล่อหน้าตาดีเช่นเคยเรามาอยู่ที่ทุน เจ็ดห้าสาม เจ็ดร้อยห้าสิบสาม นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เราจะมาทำสูตรไล่ bet ปั่น bet กันแล้วรอลุ้นกันนะผมนะโอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมกิจกรรมโปรโมชั่นดีๆครับผมนี่เลยครับฝากหนึ่งร้อยรับหนึ่งร้อยสามสิบฝากสามร้อยรับสี่ร้อยไม่ต้องทำ turn ปรับอัตราการชนะทุก bet ทุกการเดิมพันและ ยังไม่พอครับคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือนอย่าพลาดกันสำหรับ โปรดีๆท่านผู้ชมโอเคครับผมนะ เรามาลุยกันก่อนเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลา เปิดมาก่อนครับผมไม้แรก เปิดไปอีกนี่ไง เออเดี๋ยวทำการเปิดเทอร์โบครับผม แล้วจัดเลยโอ้โห เฮ้ย ไม้ห้าครับผม bet ห้าเลยอุ้ยแตกเยอะ เฮ้ย bet ไหนก็แตกว่ะเฮ้ย bet ยี่สิบยังแตก ปั่นปั๊บแตกปุ๊บอย่างนี้ต้องจัด bet จริง โอเคมาไหลยาวๆเลยทีนี้ เอ็ด ขอสี่สิบเลยละกัน ขอไล่สี่สิบเลยละกันอย่างนี้สวย ถ้ามาอย่างนี้ขอไล่เยอะแล้วกันอุ้ยเฮ้ยตกใจนึกว่ามาครับท่านผู้ชม โอ้ยนึกว่ามา เฮ้ย สวยครับอย่างนี้ ไม่เบิ้ลให้ด้วยครับท่านผู้ชม โอเค เบิ้ลมาต่อสี่สิบ สามร้อยสาม สวยครับอย่างนี้หกสิบ เอ้า ห้าตัว นั่นแหละที่ผมต้องการเลยท่านผู้ชม scatter มาครับ ห้าตัวด้วยประเด็นน่ะ ผมบอกเลยจังหวะนี้ โอ้โหทำไมฟรีจัดจังเลยอ่ะฟรีโอ้สวยนึกว่าจะฟรี อย่าฟรีบ่อยครับ เดี๋ยวขาดทุนอย่าฟรีบ่อยเดี๋ยวขาดทุน เจ็ดไม้สุดท้ายโอ้โหฟรีกันแบบ บ่อยจัดท่านผู้ชม เออสวยครับอย่างนี้ สวยงามครับสองร้อย เบิ้ลมาอุ้ยพันเก้า ได้ครับผมได้อย่างนี้ได้อันนี้ได้ครับผม เฮ้ยไม้เดียวไม้นี้น่าเยอะสุดแล้ว ต่อไปก็น่าจะฟรี <laughs> ขอมาสักไม้เถอะ โอ้โหฟรีจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมนี่ไงมาให้อยู่ครับ มาให้อยู่ครับเอลงมาโอ้โหไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม จบที่สี่ร้อยครับ สองพันแปดครับโอเคไปกันต่อนะครับผมท่านผู้ชม ขอ เบ็ดร้อยสักสองไม้ เออพันห้าเป็นไง ไหลต่ออีก เชี่ยว่าจะเบ็ดร้อยสองไม้ ไหลกัน เออ เออกลับกลับกลับไม่เอาแล้วเป็นสี่สิบต่อครับ ได้ ได้กำไรเฉยครับได้กำไรเฉย กำไรเฉยเลยเมื่อกี้งงเลย เออว่าจะโยกสักสองไม้ครับท่านผู้ชมมาเฉยครับ มาแบบนี้ก็อิ่มสิครับ สวยอ้าวสวยมา ขอห้าตัวถ้าอย่าบอกเรามาห้าตัวอีกครั้ง ฟุกจัดเลยนะอุ้ยห้าตัว ห้าตัวจริง ห้าตัวจริง ห้าตัวอีกครั้ง นี่ไง หรือ scatter เข้าห้าตัวอยู่แล้ววะปกติเข้าสี่ไม่ใช่เหรอท่านผู้ชม เออ มาได้ไง มา เข้ากี่ตัวไม่สนละตอนนี้เข้าแล้ว สวยครับเก้าหก เข้ากี่ตัวไม่สนต่อตอนนี้เข้าแล้วคูณแปดแล้วท่านผู้ชมปั่นตัวคูณปั่นตัวคูณเล่นนี่ไง บุ้ม ปั่นตัวคูณเล่นครับคูณสิบสองครับ มา step การปั่นตัวคูณนี่ไงมาบอกเลย ยิ่งตัวคูณเยอะยิ่งแบบ ยิ่งคุ้มบอกเลยว่าเกมนี้ครับผม ยิ่งบวกเยอะครับผมนะตัวคูณเยอะเท่าไหร่บวกเยอะนะผมนะ เกมนี้จะเน้นที่ตัวคูณนะท่านผู้ชม ตอนนี้คูณผมแบบ โอ้โหแบบพร้อมมากครับผมนะ รอเวลานี่ไงถ้าแตกมาอย่างนี้ก็ โอ้โหไม่มีเบิ้ลครับท่านผู้ชม นี่ไงสามสิบสองหกร้อยท่านผู้ชมเป็นไง หกร้อยสี่สิบครับผม โอ้โหฟรีจัดครับผมมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพันแปดครับผมถึงแบบฟรีจะไม่ได้เยอะแต่ว่าทุนของเรา หกพันสองครับผมเก้าสิบห้าครับผมพอดีครับรออะไรเออหักทุนไปประมาณน่าจะกำไรอยู่ประมาณอยู่ ห้าพัน นะครับผมนิดๆนะครับผมนะโอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอันนี้ไม่ได้แตก ก็ไม่ถือว่าแตกน้อยนะผู้ชมนะอาจจะฟรีน้อยแต่ว่าแตก ยอดสะสมของเขาอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะผมกำไรของเราก็คือ ห้าพัน นะผมพอเอาแค่นี้แหละ bet สี่สิบนะผมเอาอะไรมากครับโอเคขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย